ค่ะนะคะกราบขอบพระคุณออเดอร์นะคะ จากแม่พรมากๆเลยนะคะ คุณแม่ค่ะขอบคุณที่เมตตานะคะป้อนผลไม้น้องนุ่นในวันนี้นะคะ คุณแม่นะคะ ขอให้คุณแม่และครอบครัวมีความสุขมากๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แม่จ๋าคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการเลยนะคะ ขอบคุณออเดอร์จากคุณแม่พรเป็นอย่างสูงเลยนะคะ คุณแม่ค่ะ ขอบพระคุณค่ะนะคะ คุณแม่นะคะนี่นะคะ2นะคะ แม่จ๋า4ค่ะนะคะ6ค่ะนะคะ8 8นะคะแม่นะคะ10นะคะ คุณแม่ค่ะ12ค่ะ14ค่ะ16นะคะ18นะคะแม่จ๋าก็20นะคะแม่จ๋านะคะ เดี๋ยวแถมตะกร้าให้คุณแม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวแถมให้คุณแม่ด้วยนะคะ แม่จ๋านะคะ ขอบคุณคุณแม่พรเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอบคุณที่เมตตาน้องนุ่นของเรานะคะ คุณแม่นะคะ ขอให้คุณแม่ร่ำๆรวยๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แม่จ๋าขอบคุณที่แวะเข้ามาเมตตาน้องนุ่นของเรานะคะ แม่นะคะ ขอบพระคุณคุณแม่พรเป็นอย่างสูงเลยนะคะแม่จ๋าเดี๋ยวน้องพันจัดตะกร้าแถมให้คุณแม่ก่อนนะคะแม่จ๋า ขอบคุณคุณแม่จ๋าเป็นอย่างสูงเลยค่ะนะคะ แม่พรค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะแม่ มองเหลือผลไม้จอน เหลือผลไม้จอนไอ้นุ่นด้วยไหม เถาะเนี่ยเถาะเทิน เถาะเทินเนี่ยเถาะเทิน ค่ะนะคะนี่ตะกร้าแถมให้คุณแม่นะคะนะคะ22นะคะแม่จ๋า24ค่ะนะคะแม่25นะคะ คุณแม่คะนะคะ ให้คุณแม่จ๋า25ตะกร้านะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่พรเป็นอย่างสูงเลยนะคะ แม่จ๋าขอบคุณที่เมตตาน้องนุ่นของเรานะคะ แม่นะคะ เต็มเข่งเลยเมื่อวานยกไปเต็มเข่งเลย <laughs> นี่ต้องเทอย่างนี้นะคะ นางใจเลือกทานของอร่อยอร่อยก่อนนะคะ แม่จ๋า ขอบคุณคุณแม่พรเป็นอย่างสูงเลยค่ะนะคะ คุณแม่นะคะ ขอให้คุณแม่ร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แม่จ๋าขอบคุณที่รักและก็เอ็นดูน้องนุ่นของเรานะคะ คุณแม่จ๋าคุณแม่ก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะคุณแม่ ขอบคุณคุณแม่พรเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอบคุณที่เมตตาน้องนุ่นของเรานะคะ แม่จ๋านะคะ สำหรับคลิปนี้น้องพรขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพังน้องนุ่นนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ขาสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ คุณแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ